บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาวดลพรขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจง มาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์ต่อไป บทที่บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักกโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตาตยันตริเขวิมาเน ทิเประเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุเมเคเต ภุมมาเจนตุเทวาชาทรวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจานังสัทธโมเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโรสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโรสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโรสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจวัชเชนะมโหตุสัพพปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัจหิสพเพเหวะอรหันตหิ ทัสสหิจโลกัสตุหิเทวตายภยนะสันนิปริตาโหติภควันตทัสสนยภิกขุสังคัญจะ อะระโขจตุนังสุทธาวาสักกายกานังเทวนังเอตถะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายภยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนยภิกขุสังคัญจะยนุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกมยามะ อุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติ อรโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวะปุริโสสัมมาจิตังวะปะหัง ปัสสารยะปัสสาริตังวะปะหังสัมมิเชวะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปะตุระหังสุ อะระโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังกตังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมยุปวัณณสมิงเทวกยาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธรรมสมยังคกิตาเยวะอาปราเทสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกาถัง อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิคาเหตวา อินทริยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปาริคังอินทขีรังวหัญจมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคมิสันติ อปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยเภนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอโหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสัมปิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสัมปิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทริสัมปิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถสันทุกัง มนสิกโรถภาริสามิติตวิวัมปันโตเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโต ปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยสภุมาทัสสิตา เยสิตาคีริคัพพรังปหิตันตาสมาหิตาโพโทเสหาวสันเลนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะนมสาสุทธาวิปัสสนมนาเวลา พิญโยปัจจสเตยตวาวเนกเปรวัทเว ตะโตอามันตยิสถาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาสานังอเปเกสตมัตถกุงสาสังอัตตสตริง สตังเอเกสหัสานังอมนุสานามัตถสงอเปเกนาตมัตถกุง ทิสาสภาภละอหุงตจะสพังอภิญญายะวะขิตวานจักขุมา ตะโตอมริสถาสาวเกสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิริอนุปุพพโสสตตสสาวยคาภูมา กปิรวัตวา อิทิมันโตสิริมันโตวานมันโตทัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสัมเมติงวานัง ชะสหัสสาหิมาวตายะขาอนัตตวานิโนอิทิมันโตสิริมันโตวานวันโตทัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสัมเมติงวานัง สัตตาคิราติสาสายะขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง อิเจเตสุรสสหัสสายะขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุ ภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชากาหิโกวิปุลสะนิเวสานัง พิญโยนังสตตสาสังยะขานังปยิรุปสติ กุมพิโรราชากาหิโกสุภคัสสัมมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาหตระโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตเปตัสสะ พระหวนธนมามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิโรโหตปสาสติ กุมารทานังอธิปติมหาราชาอาสติโสพุตตเปตัสสะพระหวนธนมามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตเปตัสสะ พระหวนธนมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโน โมทัมมานะอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง อุตตรจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตเปตัสสะ พระหวนธนมามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตหัสเสโนโมทัมมานะอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังปุริมาทิสังฆตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาตโรทิสา ทัทธรมานาอัตถสุวเนกเประวัตเวเตสังมายามิโนทัสสา อาคูวัญจนิกาสถามายากุเทนโทวิเทนโทวิโพจะวิพุโตสหะจันทโนกัมมะเสโสจักิโนคัมตุนิคัมตุจะปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสุโรจะมาตาริจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสัพโพ อากูปัญจสิโขเจวะเต็มพโรสุริยวัชสาเอติตัญเยจราชโนคันธภาสาราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมเมติงวนังอาราโกนภาษานาคาเวสาราสหตชกากัมพลสตราอากูปยาคาสหยาติภิยามุนาทัตตระถาจะอากูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคสุภคาสัมเมติงวนัง เยนาคราเชสะอาสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโข เวหายสาเตวรมัชฌปัตตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยตทานาคาราชานามาสิ สุปนโนเขมมกาสิพุทโธสันหาเหวะถังปวันตา นาคาสุปนาสารมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหันเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวะเสเตทิมันโตยหัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมา อสุราธนเวคาสาเวปัจจติสุจิติจะปหารทนมุจิสหะ สตัญจะภริโกตานังสเพโรจนามกาสนหิตวะภริงเสนังหุปัทมปะขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุง วารุณาวรุณาเทวาสุโมตยถาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวาทัสสิโนทัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชิริมันโตวันนมันโตทัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวตุจะเทวาสริจะอสมาจะทเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปรคิตานักขตานิปุรกิตวาอาคุมันทละมหากาวสุนางวัสโวเศโถสโกปะคาโพเรนทโททัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชิริมันโต วันนวันโตและหัสสิโนมัทมานาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง อัตกูสาภุเทวาชลมขิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมามุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอดุตาจะอเนชกา สุเลยรุจิราอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตสิริมันโตวันนมันโตนะหัสสิโน โมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาอิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนตโตสิกา อาทาคูเรโยเทวาเลจะมิตวสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาทัสสิโนทัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตสิริมันโตวันนมันโตทัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณ อรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปะโมขะอาคูชวาวิจักขานาสัทธมตหารัคชามิสกาเตหัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตสิริมันโตวันนมันโตทัสสิโน โมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนังเขมิยารุสิตายามากันทกายหัสสิโน สัมพิตการามะเศรษฐาสุตินามาชวา นิมานตโนอาโกตคุปานิมิตาทะเสเตสหกายาสัพเพนะตวานิโน อิทิมันโตสิริมันโตวันนมันโตทัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตวานิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยรทิสาสหปวุฒชาติมังขีลังคตินานามาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอาชาติตัง สุพรหมาปรามาโตจะอิปตาอิทิมโตสหสนังกุมเราเตโสจะสุภคาสเมติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติสติ อุปปโนสิริมันโตพิสมากายโยหาสิโสทัสเสตอิสระอกุปเจกวัสวัติโน เตสันตะมะโตอาคาหารโตปริวาริโต เตจะสพเพอภินกินเตเสเสเวสพัมมะเก มารเสนาภิกามิปนัสสะกนัสสะมันทิยัง เอถะคณถะปันทถะราเคนะพัทวัตุโว สมันตาปริวาเรถะมะโวมุจิถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกนหะเสนังอเปสยิปรินาตาลามหันจะสรังกตวานะเพระวังยะถาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโก ตถาโสปจทาวติสังวุโสอัสยังวเสตจะสัพพังอภิญญาวะกิตวานะจักขุมาตโตอมนิสถาสวเกสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชาสาวิภโว เตจาตปมะกะโรสุรวรสสาธนัง วิตราเกหิปกามุงเนสามมันปิอิชยุงสพเพวิระสังคามาพยติตายสัสเสโนโมทันติสาโพตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นเวพุทธเตชะสารัตนยธรรมิกาเตชะปสิทธิ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิ ปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกะคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตติอุตทีนาทีนาที ชยชยคาคนละตุลนิสัยราสายเสนะ เมรุราชพลราชี ชยชยคัมภีระ โสภีนาเคทะอาคีปิศาจโพตกาลี ชยชยทุนิมิตาโรคี ชยชยสุขีสุสธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตา ชยชยจัมปาทินาคกุลคันโต ชยชยคัญชคนนะตุรง สุการภุชง สีหะ พยาคทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตะ เสนรีปุณสุทธินรี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตเรสทาสุชยา ชยชยธรณีสาเทสทา ชยชยมังกราดัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเข ชยชยราคเส สุรภุชเตชา ชยชยพระเมธคณา ชยชยธราธิราชสาชัย ชยชยปัทวิงสพัง ชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวา ชยชยพระมาสุรโข ชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนะเตโยจักกุเวโรวรุ โนปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรหตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆ จะทัสสะปาโรจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโน ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยปิพุทธสาสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปาลังกิสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานัง อัคคปโตโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโน สุมุโหโตจะสุยิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวัฏขินังวัฏขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน เอ อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหะ พุทธสาสเน อโรคาสุขิโตโหถะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุโภโตเช เทวาสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกสัทธาโหนตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง กายจิสุปัน กายาจิปันธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหกา โรคาจุปัทวาเตสัง นิวาเรตุสะวินิวาเรตุจะสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สัพพทิยังวิหารติ เจตวเนอนาคปิณฑิกัสสะ อาราเมตาระโขภควาภิกขุอมาเตสิ ภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภควโตปะโสภควาเอตทะโวจะ อุปาทวะภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวตถาคตานัง ทิตาวสาธุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติ อุปาทวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวตถาคตานังทิตาวะสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาเสตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตนคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปะเดงเกนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และพึงพะวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหิตันตังอปะนัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังหะตถะวิปัสสติ อสังเยรังอสังคุปังตังวิธานุปรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกินจะมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาราปิงโหรันตมตาทิตัง ตังเวภันเตตระโตติสันโตสิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจคเวคณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ส่วนตัวก็ทิ้งเสียแล้ว อาเสสติ จักนอนทับปัทวินพื้นแผ่นดิน กาเรงขรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสมโมสุข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมมีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปัตตหิกตัง ปุณณโนอมุโนทันตุ สุนันตุโพโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุตา ทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสะสามตินางสมิชันตุโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมะทะเนนะภวันตุโพชิตา โสติงกโรเตถวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิขมาจิสารา สัปปนโพตาสุตาภวันตุเต ชลาภุชายปิจันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐบุปวัติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรุตุสังขยัง ทตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิสัมปาปุณยามะธัมเมยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปณิโนพุทธศาสเน สสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจาราชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจานิทุกขา ภยปตตาจานิภยาโสกปตตาจานิโสกาโหตุสพเพปานิโน เอตาวตาจามหิสัพพตังมยาสัมปตังสัพเพเทวามุโนทันตุสัพพสัมปติ สิทธิยาทาทางอนุสัทธายะเสราคนุสัพพทาภาวนาพิรตังโหตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลานักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจังพระรังอาหารตานันเตชนะรักขมทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจังพระรังอาหารตานันเตชนะรักขมทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจังพระรังอาหารตานันเตชนะรักขมทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านายวิทยาสุขประเสริฐ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้านายวิทยาสุขประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและอิทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ